สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสนทนาธรรมกับครูบาน้อย วัดศรีดอนมูลนะครับอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถึง คำให้พรของครูบา ที่ฟังแล้วซึ้งใจนะครับ เราจะไม่ได้ยินจากพระรูปใดในประเทศนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบนมัสการครับครูบา พรนี้ภาษาลานนาหรือแปลเป็นไทย เขาเรียกว่าพรอะไรครับครูบา
เจริญสุขเจริญพร ภาษาแห่งล้านนา คำให้ พร
ครับ
หรือว่าการประพรมน้ำมนต์
ครับ
หรือการทำน้ำมนต์
ครับ
เรียกว่าเป็นอาตมาได้สืบสาน ศึกษาหาวิชาความรู้จาก หลวงปู่ล่าตาทิพย์
หลวงปู่ล่าตาทิพย์วัดไหนครับหลวงปู่อาพระ
วัดปะตึง
ครับผม
อำเภอสันกำแพง
ครับผม เวลาใครมาให้พรหลวงปู่ก็จะให้ยาว
เอาผลก็ตามหลักการและวิชาการปฏิบัติการก็ก็
ครับผม
ก็เช่นนั้น เวลาขึ้นมี ต้องมีหลักการวิชาการและปฏิบัติการมีเหตุมีผล
ครับ
หลวงปู่ถ้าคนเยอะๆท่านก็จะให้ ทำพิธี ทำพิธีหรือว่าเป็นการ แผ่เมตตา เป็นการแผ่เมตตาให้แก่ญาติโยมหรือเป็นการแผ่เมตตากันปลุกเสก วัตถุมงคลนานาต่างๆที่ ไพฟ้าประชาชนหรือ วัดต่างๆได้อาราธนาท่านไป ร่วม ท่าน ต้องมีเหตุที่เกิดขึ้น เหตุที่เกิดขึ้นในที่นี้คือเรื่องของจองถูกต้อง
ครับ
ท่านก็ถือโอกาส ได้ว่าคาถา
ครับครูบาครับฝึกอยู่นานไหมครับ ถึงจำได้
ก็ต้องใช้เวลา
ครับ
เวลาในที่นี้ก็ก็ ก็ใช้เวลาพอสมควร
ครับ
ต้องสมัยเรียกว่าเป็นพระหนุ่มๆเป็นพระหนุ่มอาตมาชอบไป
ครับผม
เยี่ยมเยียนกับ ท่านอาจารย์ของอาตมามีองค์หนึ่งคือครูบาผัด
ครับผม
ระหว่างครูบาผัดกับครูบาล่า
ครับ
ท่านก็ชอบ สนทนาธรรม
ครับ
หลักการวิชาการ
ครับ
ซึ่งกันและกันอาตมาก็ได้ติดตามไปฟัง
ครับ
ไปฟังแล้วก็จำไว้จดไว้ จำไว้จดไว้
ครับ
แล้วก็มาท่อง
ตรงนี้เขาเรียกคำอวยพรหรือให้พรเนี่ย มีภาษาเฉพาะไหมว่าเขาเรียกอะไรครับ เขาเรียกคำโคลงหรือเรียกเรียกอะไรครับอ่า
ก็ถ้าเป็นภาษาเมืองเขาก็เรียกว่าเราก็เรียกว่าเป็น เป็นภาษา การประพรมน้ำพุทธมนต์
ครับ
แบบพื้นเมือง
แบบพื้นเมือง
<coughs> แบบพื้นเมือง
เดี๋ยวเราจะฟังกันสองเวอร์ชันนะครับเราจะขอให้ใช้เวลานิดนึงเวอร์ชันแรกยาวเต็มสูตรเลย กี่นาทีครับ ผมฟังผมมามาวัดนี้เมื่อยี่สิบปีก่อนนี้ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง
ก็ ก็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 ใช้ ประมาณนั้นน่ะ
ครับผม
<laughs> ต้องต้องใช้ประมาณนั้นน่ะ อ่าต้องต้องใช้ โอกาสและประมาณประมาณนั้นน่ะ
ครับผม
อ่าประมาณนั้น
ครับเดี๋ยวเราจะขอให้ครูปกตินะครับก่อนหน้านี้เนี่ยหนุ่มๆเนี่ยครูบาจะให้ทุกคนแต่ช่วงนี้จะให้ช่วงเทศกาลสำคัญเพราะว่าเหนื่อย
<laughs> มันเหนื่อยมันมันจะต้องใช้เวลาต้องใช้เสียง
ครับผม
อ่าต้องใช้เสียงมีอ่า
มีมีเสียงเดี๋ยวเราจะฟังกันนะครับว่าคำให้พรแบบนี้ เราไม่ค่อยได้ยินกันนะครับคือผมแต่ก่อนนู้นมาเมื่อยี่สิบปีก่อนมาทุกครั้งจะได้พรแบบนี้เดี๋ยวนี้มานานๆทีถ้าช่วงโอกาสดีๆเราจะได้รับฟังนะครับ อ่านิมนต์หลวงพ่ออ่าครูบาครับให้พรแบบแบบยาวก่อน ครับผม ครับ อ่ะหลวงปู่จะเอานี่ไม้วางใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่ที่ไม่มีไม่มีที่เสียบ
อ๋อ
เอาวางที่ข้าง
ครับผม
เอาวางวางเอากลางเอากลาง ข้างเออนะ
ครับต่อไปนี้จะเป็นการให้พรเปิดฟังที่บ้านที่ในรถก็เป็นมงคลนะครับถ้าได้มาที่วัดนี้ก็ยิ่งเป็นมงคลใหญ่นะครับ
สมันตาจักเรสุอันตราคาจันโตเทวตาสัตตมังมุนิวรวจนังสาตโวเมสุนันตุสังกาโมกาตัง นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุองค์พระพุทธเจ้ามีมาอยู่เก่าแก่สาแก่สา องค์พระโมคคัลลานะมาอยู่บ่าขวาองค์พระสารีบุตรเจ้ามาอยู่บ่าซ้ายองค์พระอินทร์ส่วนเจ้ามาอยู่แขนซ้ายองค์พระนารายณ์เจ้ามาอยู่แขนขวา องค์พระปิตามารดาเจ้ามาโยติดไปตัวโกอมกิ่งกังกังอังอาหังพิตังนาจานาเมจิโลเมบุตเดวาจลาลาเตจา พมตาหเทประเมสุลาธาปัญจปิสโนกันใจภวันทุเม วัมพัตลนีสารมาเมื่อแรกมาตั้งฟ้าตั้งแผ่นดินตั้งสุรสสินตั้งพระอินทร์และพระพรหมพญายมมาลาตั้งเต้าจตุโลกบาลทั้งสี่ตั้งเต้าเวสสุวรรณตั้งกุมบันดะตั้งพระปรมัยไอสุวรรณ ได้เสด็จลงมาและนางอุปาวดีผู้เป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินคู่กูจวะอนุโลตุธาเทนะโยดาวดึงสา วันเทือจึงใจให้ลงปะลงมาเป็นหมอเทาเป็นหมอเอกพระโพธิเนกพระพุทธวินัยทรนะเทือจะมาล้มต้นไม้อันใหญ่อันมีผีให้กูมาตีเยือกบาลาดบนบวงตีขอจ้างกระสังผีใต้หงจังจังก็สู่ผสมคงต่อลงต่อกอต่อปวงยงคำแม่น้ำคู่ก็ละล้ำกว่าคนทั้งหลายทั้งหลาย อวมต้นก็จะต่อต้นอวมปลายก็จะต่อปลายเก้ามันก็ฝากเอาไว้ข้าพาไปไปมันก็ฝากเอาไว้กับพระธรณี เธอจึงมาเบิกพระเนตรพระปริมาณก่อนต่อมนดกบกสลาใสจอฟ้าและห่างหงห่างหงโคตรคือคูบอตัวต่อโคจะปั้งธรณีสวนก่อนดาวานบานบดกงบททังสลนังกาชามิธัมมังสลนังกาชามิสังฆังสลนังกาชามิสสดีจำเริญจักรวาลถิ่นฐานที่อยู่ที่กวนพระประไมยไอส่วนที่นี้เราจะข้าพเจ้าจะขอลาธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกละโลกจงได้เสด็จลงมา <coughs> คุ้มครองปกป้องรักษายังหานามมูลสตาหานาปอออกมาออกหานามอุบาสกอุบาสิกาทุกคนทุกทานนะ จงพ้นจากข้ออนานาน้ำต่ำไตนานาต่างๆข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อเมื่อหลับมาตื่นข้อเมื่อนั่งเมื่อยืนเมื่อเตียวเมื่อเกี่ยวเมื่อกินเคราะห์คืนเหนืองล่องไตเคราะห์ไปทางวันตกทางวันออกเคราะห์น้ำต่ำไตเคราะห์คืนบนโหนอากาศก็ลองยังต้าน้ำมหาสมุทรสาครขอไปต่ำยวดยานบาหารถอนาหานามดาตลอดถึงหานาข้อเจ็บข้อไข้ข้อนาไข้ข้อหนาวข้อหนาวร้อนเย็นทั้งมวลทั้งหลาย หรือพิบัตินานาต่างๆอุทกภัยวาตภัยอาคีภัยมนุสภัยอมนุสภัยตั้งมวลตั้งหลายจะได้มากำกายยังไพ่ฟ้าประชาชนทุกคนทุกลานนานาขอขอ พ้นจากอุบานา อุปติภัยทั้งมวลทั้งหลายนักก็ขอ เป็นเบาร้อนได้เป็นเย็นมืดได้สว่างขุ่นมัวได้แจ่มใสโอกาสต่อไปจงขี้คายไปในทางที่ดี แรกแต่นี้ไปวันนาวันนาขอ อย่าได้มีจันเนียดจันลายอุบาทนาเกี้ยวนาคาตมาละต่อที่ลมที่สักแข่งบังมิ่งจับหลังทำลุงลวังไม่ละตูบตีตะกวนเลยแย่ขึ้นบนเรือนไก่เถื่อนเข้ามาบ้านมาเมืองมาตนมาตัวงูเหลือมคนล้านแหลงจับหลังคามาขึ้นทะลุบนฟูกบนหมอนงัวควายปิ่นสีจะเขาหาเขาคอนน้ำน้ำอ้อยเป็นนอนเฮ็ดขึ้นเต้าไฟงัวขนควายนอนข้างมาร้างเสียงกองเรือนร้างเสียงจางปีโกยออกกลางปีกลางปี เป็นดอกบัวไปเห็นไปหัวทำไมคนกลัวจำได้ต้องห้าวแตกเล่าขจายเกี้ยวเวนแห่งทางหลายทางเลยดันว่าบอดีบอดี ท่านจึงได้ปลุกสารเคินเปียงตาเปียงตา ท่านจึงได้นิมนต์อายังลูกศิษย์ของพระองค์อนาอนาอนา ของอนาพระพุทธเจ้ามานาม จับได้มงคลวงรอบได้สำจันจนาโตสาเขาสันแตกต่างงอกออกคืนเป็นใบเป็นใบ นู่นเลยก็ย่อมกุกแมงมุมย่อมที่อุกได้ฟูกได้หมอนใต้ที่อยู่ใต้ที่นอนก็จะได้มายันจนาหิเตจีพุทธาเตจีธรรมาเตจีสังฆาเตจีสัพพะสตุวินาศสันตุนะโมนมัสการข้าจักไวยกุลพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าพระบาทพระธาตุเจ้าตั้งห้าพระองค์พระองค์อันอยู่ในจมกุมและวิหารอันบังกวนดังพระอินทร์ส่วนผู้เป็นเจ้าพนเลศพนลายได้เสด็จลงมาให้โกตังองค์การธรณีสวานสลบาทอมบาทจันไลตั้งโกดผาตั้งเบญจาเลจอนนางลาดกาสังพีตายหงพนมศพพนมเบน โหโกเจอว่าอนุโลดุทาเทนะเบกกูอวมตนมาต่อไป ยเก้ามันก็ฝากเอาไว้กับพระ ไปป่ายมันก็ฝากเอาไว้กับพระดรเน พระกงกาสิโลเมบทเดวจละลาเตจา เปสโนกันใจ นาเมอาสา โสอรหันตา ปัญจ พุทธานามาเมหังสาธุสาธุสาธุพระปัญญาปารมีสามสิบตาสาธุสาธุพระปัญญาปารมีวัดแวดล้อมวิริยะปารมีรอบระวังดีศีลปารมีบังบังหอกดาเมตตาปารมีปราบจนาตังปืนตานาปารมีปืนผืนตั้งต่อโอเบกขาปารมีก็เป็นเวียงสัจจะปารมีแวดระวังดีเป็นไม้ไต้ขันติปารมีกายเกิดเป็นหอกดาบบังนาไม้และปืนไฟ อติตาปารมีพันผ่าไปตรงแห่งแห่งแข็งแรงแรงผ่าฝูงมุมมานผีสางพายเพกทุกทวีปอนาธิพังพาย นี่นางธรณีอาสา จันโสสะอนาหินพานโยอ่างกวางกวางน้ำอนาหนานองนางเนือกอนาเป็นนาข้าตอกดอกไม้มาปูจายังพระแก่นไทยตาอนาหนาแก่นไทยสาทานพระพุทธังเลยจึงผ่านมาผันผายขอพายหักตบเต้าเต้าพญามารเอาเอาปุ่นกอยอยอมือตุนหัวขึ้นใส่เก่าผู้ขานี้ชื่อว่าลูกศิษย์พระพุทธเจ้าตนมีสมบุญสมปานอันมากนะพระพุทธเจ้าจึงตั้งพระปัญญาปรมีไว้เก่าจันตั้งไว้ตั้งนาก็ได้เก่าจันตั้งไว้ตั้งหลังก็ได้เก่าจันตั้งแต่หัวถึงตีนก็ได้เก่าจันตั้งแต่ตีนถึงหัวก็ได้เก่าจันแสนวา ลูกปืนจะมาเสมอดังฝนแสนหาก็หาบ่มาจากไกใดข้าพเจ้าเลยได้พุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังพุทธอินตาธรรมอินตาสังฆอินตาอาสาอับแม่ธรณีผู้อยู่เหนือน้ำผู้อยู่ก้ำแผ่นดินการข้าได้ลึกนึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าว่าคุณของพระปิตาคุณของพระมารดาคุณของครูบาอุปัชฌายะอาจารย์เจ้าคุณแก้วเจ้าสามประการ คุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมเจ้าคุณของพระสังฆเจ้าคุณของน้าแดดคุณฝนคุณลมคุณน้ำคุณอากาศคุณกุศลเจ้าก็ดีเจ้าภาวนาก็ดี จงมาหนาอนา รักษายังกำนากำลังยังตนยังตัวของผู้ข้าในคืนนี้วันนี้ยามนี้ตั้งแต่ดีหลีจิมเตอร์พุทโธพุทธังรักษาธัมโมธัมมังรักษาสังโฆสังฆังรักษาพุทโธพุทธังอรหังธัมโมธัมมังอรหังสังโฆสังฆังอรหังพุทโธพุทธังกันหะธัมโมธัมมังกันหะสังโฆสังฆังกันหะตีขายุโกอายุวโนสุขังปาลัง <coughs> ต่อไปจะเป็นหา การประพรมน้ำพุทธมนต์